สวัสดีครับกับผมมอแมวผนงไก่แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้แวะไปไหนครับเราก็อยู่ในเกมเดิมที่มีชื่อว่า w a r l e r t นะครับผมตอนนี้เวลานั่นเลยครับเที่ยงคืนแล้วอาจเสียงอาจจะง่วงๆหน่อยนะครับต้องขออภัยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นทับโซเวียตกันนะครับผมก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนเนาะเพราะว่าผมเองก็ขอสารภาพเลยว่าก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันเดี๋ยวเรา เล่นไปพร้อมๆกันนะครับก่อนที่จะไปเล่นเรามาดูกันก่อนว่าผมเอาตัวอะไรไปบ้างจัดยูนิตอะไรไปบ้างโอเคครับยูนิตที่ผมจัดก็จะเดี๋ยวค่จัดอีกทีแล้วกันแนะนําแนะนำนายทหารที่ผมใช้ก่อนนายทหารที่ผมใช้จะใช้เป็นโซยา่า ในไหนก็เกมนี้ก็มีผู้หญิงแค่คนเดียวแล้วหยิบโซเวียตมาก็ขอให้ได้ใช้หน่อยแล้วกันครับผมโซย่าเขาจะมีแอคทีฟสกิลเป็นเรียกการยิงสนับสนุนแรงระเบิดนี่ก็คือนั่นแหละครับพาสซีฟสกิลแอคทีฟสกิลเขาเป็นเรียกปืนใหญ่ระดมยิงช่วยครับผมส่วนพาสซีฟนี่จะเพิ่มคุณสมบัติ ยูนิตปืนใหญ่ฝ่ายเราก็ถ้าเอาแม่ทัพตัวไหนไปใช้ก็อย่าลืมอ่านทัก,กิวเขาด้วยนะครับผมว่าเขาใช้อะไรเหมาะกับยูนิตตัวไหนจัดไปเวลาเราจัดจได้จัดถูกส่วนเปร์กของผมตรงนี้ ก็จะมีประมาณนี้ครับเปิกเดี๋ยวเราค่อยมาจัดตามยูนิตตามเปิกอีกทีหนึ่งล้วกันว่าอันไหนควรจะหยิบไปอันไหนไม่ควรจะหยิบไปเนาะเปิกตรงนี้ถ้าใครยังไม่อัพผมแนะนําให้ฝึกฝนนี่ตรงนี้อัพฝึกฝนตรงนี้ได้ครับถ้าใครยังไม่เต็มนะแล้วก็พยายามเอานายทหารนอะพยายามเอาตัวสีทองเข้าไว้ครับผมผมอะผม,ผมพลาดครับผมพลาดเผยใช้สีทองอัพไป จจำไม่ผิดอะมันก็เลยเหลือแค่นี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ควรทํานะครับผมอย่าทําตามนะถ้าจะอัพก่อนผมแนะนําให้เป็นใช้เหรียญดีกว่าในก้อยย่อยในทหารพวกสีขาวสีฟ้าอะไรพวกเนี้ยครับผมอันนี้อย่าลืมนะอย่าพลาดเหมือนผมนะอันเนี้ยบอกไว้ก่อนส่วนยูนิตเดี๋ยวเรามาจัดใหม่ไปพร้อมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมพวกนี้ผม จัดไปก็วม่วๆนิดนึงแอบมั่วก็ไม่แอบมั่วหรอกก็มั่วเลยแหละเดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะเอาไปเลยเราจะเอาไปอา่าเราจะเอาเป็นนี่พนปืนใหญ่เอาไม่ใช่ผลปืนกลเอาไว้เดินช่วงต้นเกมครับเดี๋ยวต้นเกมไม่มีอะไรเล่นเอาไว้ยิงกดยิงอะไรก็ได้อยู่ยูนิตหน่วยที่สองจะเอาเป็น ทหารช่างเนาะทหารช่างนี่คือยิงก็ไม่เท่าไหร่ครับผมแต่สก <7 skill S 1> ิลเขาอะแรงมากสกิ <skill S 2> ปะลปลาระเบิดถ้าแบบฝั่งตรงข้ามเผลอๆไม่ได้ดูว่าบวกกันยังไงนี้เลือดอาจจะหายไปเป็นข้อได้เน็ตล่มครับขอไปไปใหม่ถึงแนนถึงสองถึงสองหน่วยนี้เนาะยูนิต ต่อไปเราจะเอาเป็นนี่แล้วกันครับรถถังเบาไหนๆก็มีการสีทองแล้วก็ขอให้ได้ใช้หน่อยต่อไปก็เอาตามสกิลเลยครับปืนใหญ่เก็บไว้ครับเผื่อได้ใช้ก็ได้บวกสกิลของนายทหารที่เรา,เาไปด้วย อย่างที่สมก็เอาเป็นตามเปิร์กแล้วกันเนาะรถถังพิฆาตเปิร์กของผมเหมือนจะบวกเวลวะบวกอีกเวลหนึ่งครับอย่างต่อไปอกองโจนผมก็อยากเอาไปใช้นะครับแต่เสียอย่างเดียวก็คือกองโจนอะค่อนข้างที่จะบางจะเน้นไปในแบบหน่วยสับสนุนซะมากกว่าถ้าเกิดแบบวางระเบิด อะไรอย่างเงี้ยก็คือแรงนะครับหน่วยสนับสนุนนะกองโจรนนะถ้าใครจะเล่นนะเป็นแบบสายวางระเบิดพอวางระเบิดยูนิฟังตรงข้ามมาเหยียระเบิดก็คือหายไปเป็นข้อครึ่งข้อเลยครับเลือดแนมะแต่ผมคนยังผมคงไม่เหมาะครับต้องสารภาพเลยว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ได้นิ่งขนาดนั้นครับผมค่อนข้างที่จะโลกเลยแหละเพราะฉะนั้นจะมาใช้แบบแผนการแบบ วางระเบิดให้ฝั่งตรงข้ามมาเหยียบแล้วเอาปืนใหญ่กดยิงอีกทีหนึ่งเก็บยูนิตฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องยากสะดเลเกินครับสําหรับผมผมจะเน้นไปโชคแบบกราดยิงซะมากกว่าไม่ต้องใช้แผนการเยอะครับเดี๋ยวเออเลอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเป็นหน่วยจู่โจมไปแล้วกันครับหน่วยจู่โจมนี่เอาไว้ไล่เก็บยูนิตฝั่งตรงข้ามเผื่อได้ใช้ แล้วก็ต่อไปเอาเป็นผมลังเลระหว่างรถถังกับนักล่ารถถังนักล่ารถถังก็ดีนะครับช่วงแบบรถถังเทียสองก็คือยันสู้เราไม่ได้หรอกถ้าเจอเยอรมันรถถังพิฆาตพลไฟก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันเนาะเอานักล่ารถถังไปแล้วกันแล้วก็ต่อไปเอาเป็น รถถังหนักไปแล้วกันรถถังรถถังหนักมันก็ถามว่าดีไหมของโซเวียตมันก็ไม่ค่อยดีหรอกครับเพราะว่ามันเป็นสีฟ้าพูดกันตรงๆเลยถ้าเป็นสีม่วงก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้โอเคครับเอาไปประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคใช้อยู่ไปครับกดเลย เอา้ายังไม่ได้ซ่อมทหารนี่อ๋อยังไม่ได้ซ่อมการ์ดโอเคครับเด็กขนาดนี้ไม่รู้จะกดเจอคนหรือเปล่า ท้ามานานผมจะขอตัดนะครับผมเจออเมริกา จะเล่นได้อยู่มั้งครับรอบอไม่มีตึกให้ผมเลยครับแมปเนี้ยหนักใจตรงไม่มีตึกนี่เลย ยวนครับในปล่ารละเบิดแรงๆนะแอบๆหลังบังเกอร์หน่อยก็ดีนะ We're under attack. Open fire. The We're under attack. สนไนเปอร์ครับผมโดนสนไนเปอร์ห <c> น <ười> ักทั้งสองทาง <c ười> เลยเมอกีครับไล่ไม่ได้อยู่ เดี๋ยวรอเอารถถังออกมาแล้วเอารถถังไรเก็บก็ได้มั้งเมืเ่อ,อกี้ลืมดูเกือบโดนตาไนเปอร์สอยหัวตายไปแล้ว We are losing a stronghold. Commandos have arrived. We must not let the bastards have this territory. Yes, comrade. I do not care who else Spons wants it. What do you have for us, ours. I do not care who else wants it. It is ours. There are no cowards here. Hurrah! We, must not we have lost the a stronghold. This Our points are less โอเคครับด้ารถถังมาแล้วไปนู่นเลยรถถัง ตายไหมก็ว่าโดนอะไรเปี <pid> ้ยนเปี offs, ้ยงจนไหน ไนเปือทีอ่ถังสวยจ้า ระเบิดโมนโนทปอปครับไม่ใช่ระเบิดทีโมะแรงอยู่นะนิดเดียวครับกระจุย นี่พยายามจะไม่โรคอยู่นะครับตอนนี้ถอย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 ให้ไวถอยให้ไว เสียรถถังนะโดนกิดน้ำมันไปแล้ว เรามีเรื่องต้องคุยกันครับ like uh huh. ยอมแพ้แล้ว กำลังตึกเลยครับ